สวัสดีครับ G-Devil Shop Superbike นะฮะพบกับผมครับเกอร์ครับ วันนี้เรามี อาร์ วัน ปี ศูนย์เก้าถึงสิบเอ็ด นะฮะโฉมนี้เข้ามารถไม่ได้พังนะฮะรถรถคันนี้ไม่ได้พัง รถเอามาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ของเหลวนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนไฟเลี้ยว กันล้มกันล้มตอนนี้ที่ร้านหมดนะฮะต้องต้องรอของก่อน และที่สำคัญก็คือลูกค้าต้องการล้างทำความสะอาดอ่างล่างนะครับ รู้สึกว่าเครื่องมันจะสกปรก น้ำมันเครื่องที่ค้างอยู่ในอ่างสกปรกนะฮะ ก็จะทำการล้างทำความสะอาดอ่างล่าง เท่านั้นนะฮะรถก็ไม่ได้เป็นอะไรฝาหม้อน้ำสภาพค่อนข้างจะเน่ามากนะครับ น็อต น็อตยึดวายนะฮะ คดนะครับ ท่อน้ำตัวนี้นะฮะ บวมแล้วก็มีรอยน้ำซึมออกมานะครับ ท่อหมดสภาพนะครับ สภาพอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ มีเศษอะไรแปลกๆวะ
แหวนอะไรอย่างนี้ แหวน
ท่อน้ำมีเสื่อมสภาพค่อนข้างจะหลายจุดนะครับ ตรงนี้ก็มีคราบ น้ำ ท่อตัวไหนด้วยตรงนี้ อันนี้เป็นโอลิง ท่อปั๊มนะครับ ท่อเดนปั๊มน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนโอลิงให้ด้วยสองตัว อ่างเราล้างสำเร็จนะฮะ ก็จะสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับอ่าง สภาพน้ำยาหล่อเย็น นี่มัน ไม่ใช่น้ำยาหล่อเย็นนี่มันคือ น้ำอะไรวะน้ำดำ ชาไข่มุกก็ จะเออย่างแรกเลยนะฮะฝาหม้อพักฉีกขาดหมดแล้วนะครับใช้ไม่ได้นะครับแบบนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้ไปเดี๋ยวน้ำก็ดันออกนะครับ ไดสตาร์ทภายนอกดูดีอยู่นะฮะ ก็มีโอเลียงเอ้ยโอลิง โอลิงที่บวมนะครับประเก็นข้างสองข้าง เดี๋ยวเราจะมาถอดดูภายในกัน เกิดปัญหา น็อต หัวรูดนะครับขันไม่ได้นะแน่นมาก เราต้องตัดทิ้งนะสองตัวนี้แล้วก็ ตัดทิ้งแล้วก็ต้องเปลี่ยนน็อตใหม่นะครับ ตัดน็อตเรียบร้อยฮะเราจะมาถอดดูเลย โอ้ เบื้องต้นเหม็นมากฮะเหม็นเน่าฮะ น้ำมันเยิ้มฐานไม่โผล่แล้วนะครับสองก้อน สองก้อนนี้ไม่มีฐานนี่น้ำมันเยิ้มติดมือเลยนะฮะ แน่นอนน้ำมันเยิ้มก็แสดงว่าน้ำมันเข้าไดได้นะฮะ โอลิงประเกนตัวนี้ก็ย้วยหมดแล้วนะฮะ ย้วยมาก เข้าไดได้เราก็ต้องเปลี่ยนซีลตัวนี้นะฮะซีลน้ำมันตัวนี้ นี่น้ำมันเยิ้มเต็มฝาเลย แม่เหล็กหลุดด้วยนะฮะ เห็นนะแม่เหล็กตัวนี้หลุดมาชิดอยู่กับอีกตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราถอดทองแดง นี่ครับชัดเจนเลย หลุดมาติดกันแบบนี้แล้วนะฮะนี่ ร่องรอยการหลุด แนะนำต้องเปลี่ยนทั้งลูกนะครับแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวใส่ไปสักพักเดี๋ยวมันก็แตกแล้วก็ต้องรื้อออกหมดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ อาร์ วัน สองพันเก้า คันนี้นะฮะ คันนี้ตอนแรกเอามาให้เราทำความสะอาดอ่างเครื่องนะฮะ อ่างน้ำมันเครื่องนะฮะ ก็ ทำความสะอาดเรียบร้อย ท่อถอดยากมากครับ ถอดท่อคันนี้ถอดประมาณสองชั่วโมงได้ฮะ อ่างน้ำมันเครื่องก็ดำมาก ดำเหมือนในรูปเลยนะครับ น้ำมันเครื่องค่อนข้างจะเหนียวนะฮะ แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นครับ มันไม่ใช่น้ำยาหล่อเย็นนะ มันเป็นน้ำเปล่านะ แล้วก็เหม็นด้วย ขึ้นสนิมฝาหม้อน้ำนี่สนิมกินหม้อน้ำไม่ต้องห่วงนะครับ ข้างใน สนิมแน่นอน เพราะลูกค้าเติมน้ำเปล่านะฮะ เราจัดการเปลี่ยนใส่น้ำยาหล่อเย็น เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องใช้ไปห้าขวดนะครับ สี่ขวด กับอีกประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะ เพราะว่าล้างอ่างเนี่ยน้ำมันเครื่องในระบบห้องเครื่องจะหายไปเยอะมาก น้ำมันเครื่องที่ค้างอ่างอยู่เนี่ยก็จะหายไปด้วย ปกติถ้าเรา ถ่ายน้ำมันเครื่องธรรมดา ถ่ายน้ำมันเครื่องธรรมดา เปลี่ยนกรองกับน้ำมันเครื่องธรรมดา มันจะใช้อยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า ก็คือ สี่ ลิตรนั่นเอง สี่ ลิตรนั่นเอง แต่เนี่ยพอเราได้มีทำการถอดอ่างออกมาล้าง น้ำมันเครื่องที่ค้างอยู่ในอ่างเนี่ย มันก็จะออกมาหมดด้วย ก็จะกลายเป็นว่าน้ำมันเครื่องในห้องเครื่องก็จะไม่พอ เราต้องเติมไป สี่ ลิตรกว่านะฮะ เกือบ ห้า ลิตร แล้วก็เปลี่ยนไฟเลี้ยวนะฮะ เปลี่ยนไฟเลี้ยวข้างด้านหน้าสองข้างนะฮะ อ่า นี่ฮะ ไฟเลี้ยว เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะฮะ นี้เป็นตัวฝังตัวใหม่ อันนี้ไม่ต้องแบบไม่ต้องทากาวนะ ตัวนี้เป็นขายึด มันมีที่ยึดของมันนะ ของรุ่น อาร์ วัน ตั้งแต่ ศูนย์สี่ นะฮะ ขึ้นมาถึง สิบสี่ แต่ถ้าเป็นปี ศูนย์สี่ ศูนย์หก เนี่ย เบ้าเขาจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ตัวนั้นใส่จะพอดีไฟมันจะโผล่ขึ้นมา ตัวนี้ก็จะลึกนิดนึงนะเบ้าของ ศูนย์เก้า ลึก แล้วทำอะไรต่อบ้างก็มีไดสตาร์ทนะฮะ ลูกค้าบอกให้เราเช็คไดสตาร์ทว่ามันมีอาการสตาร์ทไม่ติดบางทีก็คือแบบไม่หมุนนะ จื้อจื้อหยุดเลย เราก็ได้ถอดมาก็อย่างที่เห็นนะฮะ เน่าในครับ น้ำมันเข้าไปได้ ก็คือเริ่มต้นจากซีล ซีลน้ำมันนะ น้ำมันเข้าไปในซีลได้ เข้าไปในตัวไดสตาร์ทมอเตอร์หมุน ทำให้ระบบข้างในเนี่ยไหม้นะฮะ เหม็นเลย เพราะว่าน้ำมันเครื่องเข้าไปผสม แม่เหล็กหลุด แม่เหล็กหลุด ถ่านไดสตาร์ทหมด สกปรก เน่าเหม็น แล้วก็สรุปก็คือใช้ไม่ได้ครับ เพราะแม่เหล็กหลุดแล้วเนี่ย ใช้ไปสักพักเดี๋ยวแม่เหล็กมันจะแตก แล้วมันจะหลุดทุกอัน แล้วมันก็จะแตกละเอียดนะฮะ ก็เดี๋ยวก็ได้ถอดอยู่ดี ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นมือสองไปครับของที่ร้าน มือสองของเราก็ เอ่อ ล้างทำความสะอาดให้ใหม่ เปลี่ยนซีลใหม่ แล้วก็เปลี่ยนฐานไดให้ใหม่ด้วยนะครับ มือสองของเรา ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เสร็จไปคันนี้ จบจบไป น้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็น ไฟเลี้ยว ไดสตาร์ท ก็หมดฮะ ทำแค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไร โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ตอนนี้คิวว่างแล้วนะครับ สำหรับใครที่ ใครที่สนใจจะส่งรถมาซ่อมหรือ service อะไรฮะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้คิวว่างแล้ว เรา เราไม่มีรถทำต่อแล้วตอนนี้ อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปทำงานสีต่อนะครับ เป็นงานสีที่ค้างอยู่ของน้อง น้องคนหนึ่งนะ ของ ซี บี อาร์ พัน สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ